Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยืนตามตำแหน่งครับหนูยืนตามตำแหน่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราขวา
เธออยู่ฝั่งนั้นแหละ
อ๋อเรา
อยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนี้อ่ะเด็กๆลูกสาวลงมา ไล่ step กันเอง ที่เหลือที่เหลือก็ซ้อน
เออซ้อนหลังไหมซ้อนหลังไหม
ไปชั้นบนซ้อนไปซ้อนไป
โอเคอยู่ระหว่างนั้นนะลูก
เออรักแม่รักกันมาก
อันนี้อันนี้ดีแล้ว
อันนี้นี่ดีแล้ว
โอเค เอาไม่เอาไม่
เอาพี่จุงเข้ามา เอาพี่จุงพี่ซานต้าโอเคโอเค
นี่ไง
ได้ได้ได้
ดูตัวเล็กไหม
อืม โอเคได้ได้
เราอยู่ว่าเขาจะเรียน ได้ค่ะได้ค่ะ
พลอยพร้อมไหม
พี่พี่อู๋พร้อมแล้ว
อ่ะโอเคพร้อมแล้ว
พี่อู๋พร้อมทุกคน
น้องๆค่ะวันนี้กับ จี เอ็ม Pocky Idol เป็นไงคะบรรยากาศมันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมเออ
ผมตามไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมน้องๆประกวดไง
ตื่นเต้นค่ะเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศใหม่ๆสำหรับพวกเรามากกว่า เพราะพวกเราก็เพิ่งเดบิวต์เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แล้วยิ่งโชว์เปิดด้วยวันนี้
อ่ะพี่ปอนสำหรับโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้าง
ครับผมคือจริงๆแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนวันวานไปเมื่อสี่ถึงห้าปีก่อนที่ผมได้เริ่มประกวดเข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผมใช่ก็พอเขาได้จับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Pocky Idol ขึ้นมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆหน้าใหม่หลายๆคนได้แบบว่ามาลองประสบการณ์ใหม่ๆ
เมื่อกี้พี่อู๋บอกว่ามาจากต่างจังหวัดเลยเราตอนตอนที่เราเข้าวงการ
ใช่ครับ
เออมันมีความยากท้าทายยังไง
มันมันก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงครับผมเพราะว่าเราด้วยด้วยความที่โอกาสเรามันน้อยด้วยเราก็ต้องมีความพยายามที่จะแบบฝึกฝนตัวเองให้ได้เท่าๆกับคนอื่นครับผม
อย่างอย่างพี่จุงนี่ก็หลายเวทีเหมือนกันนะเรา
ครับผม
การประกวดเป็นไงบ้าง ดีมายกับชีความรู้สึกไหม
เอ่อรู้สึกว่ารู้สึกดีมากกว่าครับผมเพราะจริงๆแล้วคือนอกจากการแบบพัฒนาตัวเองแล้วในเรื่องของโอกาสผมรู้สึกว่าโอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญในวงการนี้เหมือนกันว่าต่อให้เรามีความสามารถมากพอต่อให้เรามีหน้าตาที่ดีแต่ว่าโอกาสที่ เราต้องใช้ในวงการแต่ถ้าเราไม่มีโอกาสเราก็จะไม่ใช้มัน
ซานต้าเราไม่เคยยอมย่อท้อเลยกับความพยายามในการเดินทางบนเส้นทางนี้
ก็วันนี้ครับเหมือนได้มาเติมไฟด้วยครับส่วนหนึ่งรู้สึกว่าเออพอได้มาเห็นบรรยากาศเก่าๆที่แบบคิดถึงก็เหมือนได้เติมไฟครับกลับไปคิดถึงความรู้สึกช่วงแรกๆที่เราประกวดครับ ช่วงนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ รู้สึกดีมากๆครับ
อ่ะแฟนนี่เราก็เพิ่งผ่านเวทีเหมือนกัน
เออ
ก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นอีกครั้งแบบว่ามันดีใจมาก
รุ่นพี่แล้ว
เป็นรุ่นพี่แล้วก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่าลองสมัครกันเข้ามาดูนะคะแบบว่ามั่นใจมั่นใจเยอะๆเลย
อ่า รีนะคะ
ใช่หนูก็จริงๆผ่านการประกวดมาหลายที่มากเลย
ใช่
โอ้โหที่นี่เหมือน remind ตัวเองกลับไปตอนนั้นเลยที่แบบเราตั้งใจที่จะสมัครแบบว่าสมัครรายการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเรามีความมุ่งมั่นมากก็อยากให้คนที่มี passion เนอะแบบสมัครเข้ามาได้เลยแบบไม่ต้องกลัวอะไร
ค่ะก็รู้สึกว่าอยากเห็นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงค่ะอยากเห็นว่าทุกคนจะปล่อยของยังไงก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะไม่ต้องกลัวเลย
นี่ค่ะ
ค่ะของหนูก็รู้สึกว่าพวกเราก็ยังใหม่มากๆอยู่เลยเนาะแล้วยิ่งคนที่จะเข้ามาใหม่ เราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนมากๆว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน ก็ลองสมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ ที่ช่องทาง
ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี เอ็ม เอ็ม ที วี Pocky Idol
ใช่ค่ะสแกน คิว อาร์ code เข้ามากันเยอะๆนะคะ
อ่ะเดี๋ยวสีค่ะตัวแทนสักหนึ่งแล้วกันลูกเชิญชวน
ค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะสแกนก่อนเลยก็ได้อย่างแรก ลองดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงยังไม่ต้องกลัว แล้วลองไปอ่านก่อนลองไปกรอกดูนะคะ ก็กล้าๆนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราทุกคนก็เคยผ่าน moment อะไรอย่างนี้มากันเกือบทุกคนเลย ซึ่งรู้สึกว่าโอเค ครั้งแรกอาจจะกลัวแต่ว่าพอเราได้ลองทำแล้วเนี่ยอาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นก็
เราหกคนขอเป็นแบบตัวแทนของคนที่ทำตามความฝันเหมือนกัน
ใช่
อาจจะชวนทุกคนที่มีความฝันมาสมัครกันเยอะๆค่ะ
อ่าพี่พี่ปอนขอเคล็ดลับในการเตรียมตัวหน่อยที่จะเข้าโปรเจกต์นี้
โอ้จริงๆแล้วเคล็ดลับการเตรียมตัวก็อย่างแรกเลยคือ ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมครับผมก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการเข้ามาคือมันก็จะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากมายครับผมแต่ว่าเชื่อว่าสนุกแน่นอน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสมัครแล้วก็ประกวดกันนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่กล้าแสดงออกหรืออาจจะขี้เขินอะไรนี้ก็มากันได้ครับผมเพราะว่าจริงๆวันแรกอย่างผมก็เป็นคนไม่กล้าแสดงออกเหมือนกัน เจอกล้องก็ตื่นเต้นทุกรอบครับผมใช่แต่ว่าพอเรามาอยู่เราได้พัฒนาฝึกฝนเราก็จะพร้อมสำหรับ
ตอนนี้ปัญหาคือแสดงออกมากเกินไปพยายามลดอยู่ครับ
ใช่ครับอย่างจุงนี่แสดงออกมากเกินไป
จริงครับ
อ่าน้องๆ FELIZZ ค่ะเป็นไงบ้างคะ อ่าเขาเรียกอะไรนะชำนาญเวทีหรือยังออกงานแล้ว
ขึ้นเวทีบ่อยเหลือเกิน
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
ยังตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกอยู่เลยค่ะใช่
เหมือนพวกเรายังใหม่มากๆเลยค่ะก็รอน้องๆพี่ๆทุกคนสมัครเข้ามามาเป็นแบบเจนใหม่ๆเหมือนพวกเราเหมือนกัน
ใช่
แต่ถือว่าชำนาญเวทีแล้วมั้ยเพราะว่าเวลาขึ้นเวทีหลาย ๆ เวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เรียกได้ว่าเก็บประสบการณ์ไป
ใช่ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ พวกเรายังคิวว่างอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้นะคะ FELIZZ Official นะคะ
ชวน FELIZZ ไปเก็บประสบการณ์ได้เยอะๆเลยค่ะ
พวกเราอยากเจอทุกคนเยอะๆค่ะ
เอ๊ะเห็นแว่วๆมาว่าซิงเกิลสอง
อยาก
อุ้ยแววจากไหน
ไม่รู้หนู
แววมาจากไหนอ่ะ
เพราะเพลงแรกประสบความสำเร็จแล้วไงเพลงที่สองก็ต้องรีบตามมานะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หวังว่าเราจะมีเพลงที่สองเร็วๆนี้ค่ะรอติดตามกันนะคะ
อ่ะถ้าเป็นเพลงถ้าเป็น part เพลงที่สองอยากเป็นแบบไหนแนวไหน
ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ
ช้าหรือเร็วดี
เอออยากเป็นช้าหรือเร็วดีลูก
หรือกลางๆหรือช้าๆหรือเร็วๆ ไม่รู้ค่ะ
เอาแบบความอยากละกันอยากทำอะไรที่แตกต่างจากเพลงเดบิวต์นิดนึงค่ะ
เราเราเตรียมตัวกันยังไงสำหรับซิงเกิลที่สองมีมีมีส่วนไหมมีส่วนไหมในการเสนอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราพวกเราซ้อมกันทุกวันอยู่แล้วเนาะเราซ้อมกันเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็พัฒนา skill กันไปค่ะรอว่าเราจะมี task ใหม่ๆอะไรที่ได้ทำบ้าง
ใช่
หลอกถามเด็กมาก
เดี๋ยวนี้ก็หลอกนี่ก็หลอกถามน้องมา
แต่หนูไม่ตอบหรอก หนูไม่หลุดหรอก ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด
แล้วมีเราแบบมีเพิ่มขึ้นเยอะมากแค่ไหนแล้วลูกได้คุยกับแฟนๆแม่ๆ
อ่าก็เราติดตามเอ่อ feedback ตลอดทุกครั้งที่เราออกงาน หรือว่าทุกครั้งที่เราลงอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียเราแบบดีใจมากๆกับทุก feedback นะคะของทุกคนเลย appreciate มากๆเลย
ก็หวังว่าจะมีหมัมมี่เพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
กระแสเพลงแรกมันเกือบจะแตะล้านแล้ว เราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
หวังว่าจะแตะล้าน
เร็วๆนี้
ค่ะรู้สึกแบบดีใจมาก
เออมี challenge พิเศษไหมแตะล้านแล้วอ่ะ
อุ้ยตะกี้แอบแบบคิดว่าอยากชวนแบบผู้ใหญ่สักคนนึงมาเต้นด้วยกัน
Secret ของเรา
ตัวเป็นตัว secret ค่ะ ก็ถ้าใครอยากเห็นก็ช่วยไปเติมแมวให้ถึงล้านวิวกันด้วยนะคะ
ใน part ที่แบบเห็นพี่ๆเขาโชว์พี่ๆเขาแบบมีเพลงพวกเรา
โอ้โห
เท่มากจริง
เอาจริงๆแล้วสู้น้องๆไม่ได้หรอกครับคือน้องๆอะน้องๆแบบโอ้เต้นกันดีมากๆเลยใช่น้องๆแบบตั้งใจซ้อมมากแล้วเมื่อกี้ทำมาดีมากพี่ก็พี่พี่แบบ
ไม่ ส่วนหนึ่งคือเราได้คำแนะนำดีมากๆด้วยจากพี่ๆ อย่างเช่นเออ
ไอตอนน้องเขาพูดมาขนาดนี้แล้วรับหน่อยรับหน่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับเขาให้คำยินเอ่อคำแนะนำเสมอ
เพราะว่าพี่ๆเคยมาโค้ชเรา
เออ
ตอนเรายังเป็น rookie อยู่เลย
ใช่
ไม่แต่ตอนนั้นเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าน้องๆมีความสามารถเยอะมากเต้นเก่งกันทุกคนร้องเพลงดีกันทุกคนยิ่งตอนเอาเพลง Sadistic ไปร้องอ่ะอยากจะเอาเพลงให้น้องไปเลย
เฮ้ย
ร้องดี
ร้องดีกว่าร้องดีเกิน
บอยบอยจะร้องดีกว่าไม่ได้
แต่หลายคนก็อยากเห็นแบบสองวงมารวม
อะไรนะครับ
โชว์นะเออ
มา collab กันบ้างไหม
ก็ลองลองลองบอกบอกคนชื่อแกงส้มดู
ค่ะ
ก็ลองถามทางพี่แกง
เค เอส
ถามพี่แกงส้มดูฮะ
แต่ JASPER นี่ก็ฮอตอยู่เรื่อยเลยนะ
อะไรนะครับ
JASPER นี่ฮอตมาก
โอ้ถ้าไม่ฮอตแซนต้าจะเหงื่อออกเยอะขนาดนี้
อยากอยาก
เพลงที่สองเพลงที่สองของเราก็ปังไม่ไหวเหมือน
ครับผมครับผมครับผมก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับนะครับผมสำหรับ Take It Off ครับใช่ก็ล่าสุดเพิ่งจะสี่ล้านวิวไปก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับใช่แล้ววันนี้ก็มีคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนเยอะมากๆก็แบบตื่นเต้นสุดๆตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่
ทำไมทำไมท่าเต้น perform มันยากจังบนเวที
มันยากครับ
เออท่าเต้นมันยากจัง
ยังยังไงครับยาก
ไม่ยากนะน้องๆเต้นได้
เอาจริงๆอ่ะเรามี challenge ด้วยนะครับผม เราท้าทุกคนให้เต้น solo dance ของพวกเราครับ
โอ้โห
ครับก็จริงๆก็ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากอะไร
รู้กับพอโทน solo dance พอเลย
เบลลิสขอส่งน้องพิมเข้าประกวด
ใช่ค่ะขอส่งตัวแทนเข้าประกวด
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเต้นให้เก่งอย่างใครเขา
แค่เต้นเท่าเท่าที่
เราเต้นไหว
แต่แต่เรายังไหวกันเนาะ
ไหว
ยังไหวครับยังไหว
อยู่จ้างจ้างต่อได้
แต่พี่ถามนิดนึงคิววงได้ไหม
อะไรนะฮะ
คิววงยากไหม
วงไหนครับ
ได้ข่าวว่าวงวงเราหาคิวยาก
วงวงนู้นหรือเปล่าฮะ
วงเรา
อันนี้หาคิวง่ายมาก
หาคิวง่ายค่ะ
ไม่ยากครับถ้ายากจะได้มางานนี้เหรอฮะ
มันอยู่ที่ผู้จัดการจะปล่อยคิวไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อกกี้ก็ไม่มานะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวเขามาคุม
เดี๋ยวนี้ผมว่าจริงๆพวกนี้ช่วงนี้พวกเราก็ออกงานด้วยกันบ่อยนะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าเดือนนี้เจอกันเยอะเป็นพิเศษก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ซิงเกิลที่สามบ้างแล้วกัน
จะมาได้ยังจะมาได้ยัง
โอ้ยโอ้ยเตรียมติดตามได้เลยฮะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
ดับฝันมากเลยอ่ะ
ดับฝัน
อะไรนะ
ดับฝันพวกหนูอยู่นะ
อะไรนะฮะ
ดับฝันนอนซิงเกิลที่สามของเจส
เอาดับฝันไปก่อนครับผมดับฝันไปก่อนเดี๋ยวไปนอนฝันใหม่ที่หลังแล้วนะ
ซิงเกิลที่สามเพลงช้างหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ
ซิงเกิลที่สามช้างหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวต้องรอติดตามดีกว่าคุยกันอยู่เหมือนกันครับว่าอยากได้เพลงประมาณไหนแนวไหนอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับอันนี้ผมจะไม่พูดเยอะให้อยู่พูดดีกว่า ผมจะเผลอแบบหลุดผมยิ่งบ้าจี้อยู่ด้วยเดี๋ยว
จริงๆคุยคุยกันอยู่ครับคุยคุยกับทีมทำเพลงกันอยู่ว่าจะเอาเพลงประมาณไหนแล้วก็คุยคุยกับน้องทั้งสี่คนเหมือนกันสี่คนก็คุยกันเหมือนกันว่าแบบเอออยากอยากได้เพลงประมาณไหนอยากให้เต้นยากไหมหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้ครับผมแม่ทำหน้าตาเหมือนไม่เชื่อ
แล้วบอกคุยไปเขาโอเคไหมเออสิ่งที่เราเสนอไปเขาโอเคไหม
อะไรนะครับ
พี่พี่แกเขาโอเคไหมเวลาเราเสนออะไรไป
ยังไม่ยังไม่ได้คุยกันครับแบบหมายถึงว่ายังไม่ได้รับ feedback จากพี่แกง
แต่
เราแบบส่งอะไร information ไปแล้วว่า
ใช่ใช่เรามีคุยกันไปบ้างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
มี reference อะไรอย่างเงี้ย
ก็รอกันไปเนาะรอกันไปเรื่
ใช่แล้ว
อย
ปีนี้ได้ฟังไหม
ฮะ
ปีนี้ได้ฟังไหม
ๆไม่ยอมไม่ยอม
อันนี้ที่พี่ถามว่าจะทำเพลงแบบหมายถึงว่าความหมายจะทำเพลงทันไหมหรือว่าจะมีเวลามาซ้อมกันไหมหรือยังไง
ประมาณนั้น
เอางี้จะได้ฟังไหมเออ
อ๋อได้ฟังแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะ Sadistic กับ Take Off นะครับฟังได้เลยตอนนี้นะครับที่ Riser YouTube
YouTube Riser Riser YouTube
โอเคขอบคุณค่ะ
เข้าขากันเลยแค่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่ง
ช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้
จะสบายไหมสบายนี้สบายนี้ตอนนี้ฉันว่าฝั่งนี้ดีกว่า
เด็กๆมองกล้อง
กล้องค่ะมองกล้องอันนี้เปิดค่ะ มองเลยบายได้เดี๋ยวภาพนิ่งภาพนิ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึงภาพนิ่งรอแป๊บนึงอันนี้ของวิดีโอก่อน อันนี้วิดีโอก่อน เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่เซตเดี๋ยวพี่เซตถ่ายให้ วิดีโอได้ไหมโอเคไหม ช่องวันได้ไหมช่องวัน ได้ยัง ช่องวันได้แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่ง
ขอโทษแทนปอนด้วยครับ
โอ้ผมขอโทษครับ
เป็นภาพนิ่งให้โอเค
เด็กๆขึ้นขอขึ้นเลยทำเด็กตามตำแหน่ง จุดตามก่อน
แล้วก็เต้นเทคนิคดอก
เป็นตามตำแหน่งเลย ไม่ไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยวข้างหน้าหน่อย ให้พี่ถ่าย
มันแยกทีละวงไหม
ลงมาแล้วให้พี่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 อยู่ข้างหลังนะ ได้ไหม
ลงมาลงมาลงมา เอาครึ่งตัวได้ไหมล่ะ
ดีกว่า
อันนี้ช้อนไหม
ทุกคนอย่าช้อน
ช้อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าอาบน้ำมาแล้วนะ
ขอตรงนี้หน่อย พี่แดงขอด้วย
รถอันนี้ได้ไหม
ได้ ขอกล้องตัวแทนหมู่บ้านนิดนึงลูก
อ่ะกล้องนะคะ
ขอขอด้วย โยใช่ไหม
มองตรงเลยมองตรงเลยลูกอ่ะเดียวกันนะคะ เดียวกันนะลูก ตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้นะลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ทำเด็กๆลงลง
อ่ะอ่ะแม่ขอเลยลูก
ไปตรงกลางเลย
อ่ะลูกเลยหนึ่งสองสาม โอ้ยมึงเป็นเที่ยววัว
ได้อยู่บ้าน
เด็กเด็กเด็กมองขวามือตัวเองลูก
ไล่มาไปไปไปเดียวกัน
ขวามือตัวเองก่อนนะคะทุกคน
โอเคโอเคเดี๋ยวต่อไปเลย
ไอ้คน
ขอขวาก่อนนิดเดียว
อ่ะทุกคนซ้ายมือตัวเองค่ะอ่ะมาซ้ายมือตัวเอง
อะไรขอไม่ขอไม่ขอคำนี้นะคะ
เรายายอยู่อย่าง
ส่งกระจายนะแล้วก็ส่งกระจายทุกคน
แอบไปหาล่ะ
ต่อไปโอเคนะ
ข้างหลังยังไม่ได้ใช่ไหม
แชร์
อ่ะสุดท้ายข้างหลัง
ต้องก็เอา
มาทอนเชียร์
แชร์
เชียร์ดูแชร์ให้
โอเคนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนนะ โอเคนะคะ อ่ะเด็กๆขอบคุณพี่ลูกโอเค
<laughs>